เฮ้ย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  เฮ้ยนี่รายการอะไรฮิตฮิตบางคนดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจฮิตฮิตรู้ว่ามันเป็นแบบไทยไทยฮิตแต่ก็ไม่รู้ใครเป็นคนคิดมาฮิตฮิตฮิตบางวันเขาก็มีไอ้นู่นฮิตฮิตฮิตบางทีเขาก็มีไอ้นี่มาฮิตฮิตยกมือเอียงซ้ายเอียงขวาฮิตดูไปดูมาอ๋อรายการเป็นไทย
มาเลิงรื่นชื่นบ้านกับรายการใหม่เรามาตามหัวใจให้สดชื่นดูแล้วสุขสันต์ทุกวันคืนชีวิตไม่จีรังไม่ยั่งยืนดูแล้วเริงรื่นชื่นใจภาคเหนือภาคกลางทางใต้อีสานดูรายการเป็นไทย
รายการเป็นไทยรายการเป็นไทยรายการเป็นไทยเป็นไทยเป็นไทย
นักศึกษาพยาบาลทั้งครูอาจารย์ดูรายการเป็นไทย
รายการเป็นไทยรายการเป็นไทยรายการเป็นไทยเป็นไทยเป็นไทย
เอ้าปู่ย่าตาหลานมานั่งหน้าบ้านดูรายการเป็นไทย
รายการเป็นไทยรายการเป็นไทยรายการเป็นไทยเป็นไทยเป็นไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอทักทายด้วยคำไทยๆ เพราะนี่คือรายการเป็นไทย
เป็นไท ย เรายังอยู่กับ คณะตลกดาราเลียงผาศิษย์หอมหวลนะครับ
ค่ะในท้องเรื่องจอมทัพสุโขทัย
จอมทัพ ใช่แล้วครับอยากจะบอกเหลือเกินว่าเขากำลังจะไปตามฆ่าใคร
เฮ้ย อะไรจะบอกอะไร แม่ พี่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ให้เขาเคลียร์กันเองมันไม่ใช่เรื่องของเราพี่
ฮะ แต่มันจะไปฆ่าพ่อมันเองกันนะเนี่ย
ไม่ไม่ได้อืม
พวกเนี้ย
อ่า
ฮะ
มันไม่ได้ไง
อยากจะบอกจริงๆเลย
เอ๊ะ เอ๊ะพูดไม่รู้เรื่องอะไร
บอกอะไร
คนที่
เป็น
บอกอะไรผม
ไม่รู้เรื่องเหรอ
จะปล่อยฆ่าพ่อมันเหรอ
อย่าบอก ไม่ได้
มันถูกหลอกมา
มันบอกไม่ได้พี่เข้าใจไหม ถ้าบอกไปแล้วเรื่องมันไม่ปลอน
ไม่ได้เชื่อหรอกรำคาญหน้ามัน อ่ะแกจะไปตามฆ่าใครก็เรื่องของแกฉันยุ่งด้วยไม่ได้ชมกันต่อเลยครับกับจอมทัพสุโข
สุโขทัยไปแล้วค่ะ
ขอโทษ จะมาขอโทษทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรผิด มันชื่อขุนศึกมเหสวน
ขุนศึกมเหสวน
ฮะ จะพูดอะไรอ่ะ คนที่ชื่อว่าขุนศึกมเหสวนเจ้าฆ่าไม่ได้
ทำไม
เพราะขุนศึกมเหสวนคือพ่อเรา
ฮะ เจ้าลูกใครเนี่ย
ข้าลูกของขุนศึกมเหสวน
ลูกใครนะ
ขุนศึกมเหสวน
ลูกใครนะ
ขุนศึกมเหสวน
ลูกใคร
ผมไม่เกี่ยว ผมคนข้างบ้านโอ้ยหวิดซวยเราเผลอๆหันมาไม่ได้ตั้งตัวเลยผมคนข้างบ้านให้กำลังใจ
ไม่เกี่ยวก็ดีแล้ว ในเมื่อเจ้าเป็นลูกขุนศึกเอาละขุนศึก เคยทำร้ายแม่เรา เพราะฉะนั้น เจ้าเป็นลูกข้าก็ทำร้ายเช่นเดียวกัน
ระวังตัวนะ
ในเมื่อจะจะฆ่าพ่อข้า พ่อใครใครก็รักถ้าอยากจะฆ่าแล้วก็ข้ามศพเราไปก่อน
ระวังตัวนะไงสิง
ตาย
เฮ้ย เดี๋ยว
จับฉันทำไมฉันจะไปฆ่ามันมันจะฆ่าพ่อฉัน
จะไปไหน
อ้าวก็จะไปไหนก็จะไปฆ่ามันนะสิ
เองนี่มีแต่สมองจริงๆเลยแต่ไม่มีความคิดอยู่ในสมองเลยสมองซีกไหนของเองที่ทำให้เองคิดได้อย่างนี้ เองดูสิ ผ่านจากเส้นนี้ไปเป็นอะไร
ทำไมอ่ะ
สังกทัตนคร
จากเส้นผ่านจากเส้นนี้เหรอ
เออสังกทัตนคร
ใช่เหรอ
ใช่สิ
นี่ไม่อัดผ่านจากเส้นนี้มันก็ไม่อัดอะพี่
เอาละไว้โอกาสหน้าครับพระเอกผมปัญญาอ่อนไปแล้ว
ผมไม่ได้เขียนว่า
โอกาสหน้าค่อย
สังกทัศนครนี่พี่
นี่เอ็งเมาเอ็งเมาหรือข้าหลอน
สังกทัศน์ก็สังกทัศน์พี่
สังกทัตนครเนี่ยเราเข้าไปแล้วเราแต่งตัวเป็นชาวสุโขทัยอย่างเงี้ย
พี่จิมเขาบอกให้ออกมาใกล้ๆ
มีอยู่ทางเดียวนะเข้าไปก็ตายอย่างเดียว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตามมันเพราะฉะนั้น
เพราะฉะไหนแล้วพี่ ออกมาใกล้พี่จิมเขาบอกให้ใกล้
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะไหน
ลงไปข้างล่างเลยไหม เราจะไปเมืองสังกทัต เราต้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแล้วปลอมตัวสมัย
แล้วจะจะเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะพี่
จะไปสังกทัตเราต้องแต่งตัวปลอมตัวเป็นชาวสังขยา เราก็ต้องแต่งตัวเป็นชาวสังกทัตแต่ชาวสังกทัตเนี่ยข้าพูดไม่เป็นสำเนียงเขาจะเป็นไม่เหมือนชาวสุโขทัยบ้านเรา
สำเนียงเขาเป็นยังไงล่ะพี่
เคยได้ยินมา อ๋อ เออเอออย่างนี้ อ๋อฉันนะชาวสังกทัตนครนี่เขาพูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้
ดีนะเนี่ยเมีย
แล้วถ้าเกิดสมมุติเราไปวันนี้ ต้องเข้าถึงตัวองค์กษัตริย์สังฆทัตได้แน่เลย
ได้แต่เราต้องเปลี่ยนเครื่องตัวแล้วพูดสมัยแต่ชาวสังฆทัตเขาเดินไม่เหมือนเราสังเกตไหม
ต้องเดินยังไง
ไปไหนก็จะโยกนะ
ฮะ
สังฆทัตเนี่ยเขาจะมีย่อย่อเหลี่ยมเงี้ยจะโยก
แล้วแล้วพี่แล้วผมเดินไปเนี่ยผมต้องเดินแบบพี่หรือเปล่า
ไม่ต้องเราต้องโยกแต่ชาวสังฆทัตเนี่ยเขาจะใช้สำเนียงแบบนี้อ๋อชาวสังฆทัตร้องก็ต้องเป็นชาวสังฆทัต
ต้องให้เหมือนเขาเป๊ะเลยไง
เออแล้วเดี๋ยวชื่อเราไปเปลี่ยนเอาข้างหน้า
เออ
เออนี่แหละชาวสังฆทัตเขาร้องอย่างเงี้ย
ว่าเราเป็น นายเดินนำหน้า
ส่วนเจ้าเลี้ยงผาเดินตามลิ้วนี่
ทำไมร้องก่อนนี้
ทำไมล่ะ
ก่อนก่อนก่อนที่เขาร้องอยู่มันก็ร้องยากอยู่แล้วนะ
ก่อนลูด
แล้วมาร้องก่อนริ้วอ่ะ
ลิเกคณะไหนก็ร้องก่อนลูด แหมก่อนลูดลิปสติกลูดอะไรเงี้ย
กลัวซ้ำเขา
เราสิทธิ์บุลเลอร์ต้องหากรใหม่ๆออกมาร้องอ่ะผมต่อเอาสดๆเลย
อย่าให้เสียชื่อนะ
ไม่ต้องห่วง
ส่วนเราเป็นนายเดินนำหน้า
เอาเจ้าเลี้ยงผาเดินตามลิ้ว
วิชาญขี่โตโยต้า
ตลกเลี้ยงผาขี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู
โอ้โห
เออเป็นไงเป็นไง
สุดยอด
แค่แค่ร้องนี่ก็จนไปครึ่งตัวแล้ว ไม่
ที่จนเพราะอะไร
ไม่มีเงินผ่อนไม่มีเติมน้ำมันแล้วไป
กลมๆเขาเรียกว่าหม้อ
ทั้งงิกงิกงองอเรียกว่าตะหลิวว้า
สุดยอดสุดยอด
ไม่ธรรมดาสุดยอดดังเปาะ
มีชามก็ต้องมีช้อน
เอาถ้ามีค้อนก็ต้องมีสิวว้า
สุดยอดเลยพี่สุดยอด
สุดยอด
อายุทยาเรียกว่าเมืองเก่าเมื่อ
ถ้าฉะเชิงเทราเรียกว่าแปดริ้ว
จะไปเยี่ยมเพื่อนที่โคราชเนี่ย
อาจจะแวะเยี่ยมญาติก็ที่สี่คิ้ว
โอ้โห ไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวคนดูจะหาว่าเรานัดกันด้นมาสดๆ นี่รายการอะไรอ่ะ นู่นไง เป็นไทย ลืมไป
รายการเป็นไทยเขามีลิเก รายการเป็นไทย เขามีลิเก
แต่หากให้รายการเก๋เก๋ละต้องเปลี่ยนเป็นงิ้ว
ถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วพวกเราจะไปเล่นที่ไหนกัน
เล่นหลังโลงงิ้ว มา
พี่คนนั้นใส่เสื้อสีส้ม พี่คนนั้นใส่เสื้อสีส้ม
ดูหน้าเหมือนปมเพราะแกมีสิว โอ้โนคุณมาเก่งนะเนี่ย
ไปได้
เออเก่ง
แต่คุณพี่ก็ไม่มีนะ
ไม่มีสิวแต่คืออาจจะขึ้นที่อื่น
ใช่ อันนี้อันนี้คือกรพาไป
ก่อนพาไปมา
กรพาไป
เอาเลยจะชมอะไรชมมา
จริงนะ คุณพี่ข้างหน้าใส่เสื้อดอก คุณพี่ข้างหน้าใส่เสื้อดอก
นึกไม่ออกก็นั่งขมวดคิ้ว เฮ้ย มีแล้วดอกดอกเนี่ย
มี ส่วนพี่คนนี้ใส่ดำปิดปีส่วนพี่คนนี้เอาใส่ดำปิดปี ส่วนพี่คนนี้ ใส่ดำปิดปีส่วนพี่คนนี้จะใส่ดำปิดปี
โอ้โห
อย่าหยาบอย่าหยาบ รายการบอกว่าอย่าหยาบ ส่วนพี่คนนี้ ใส่ดำปิดปีส่วนพี่คนนี้จะใส่ดำปิดปี อย่าหยาบอย่าหยาบ รายการบอกว่าอย่าหยาบ หยาบไม่ได้เลยนะพี่
เฮ้ย นี่ ไอ้ดำพิษปีของไอ้ดำพิษปีของแกเนี่ย
ทำไม
เปลี่ยนเป็นดำสนิทได้ไหม หรือดำจังจังอย่างเงี้ยจะร้องง่ายกว่านะ
ก็พี่บอกว่าเอาเอาให้ด้นไปเลย
ดำพิษปีเนี่ยนะ
เปลี่ยน เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะ
อ่าดำพิษปีดำพิษปีอ่ะเราต้องร้องได้เราต้องร้องได้
ส่วนพี่คนนั้นใส่เสื้อดำปิดปี
อ๋อแกดูดบุหรี่ละยี่ห้อดันฮิวว่า
สุดยอดเลยพี่ ส่วนแม่คนนั้นใส่เสื้อสีแดง แม่คนนั้นเขาใส่เสื้อสีแดง
แกคงฟักแบงเออออกมาปิวอย่าร้องอยู่เลยเพื่อนชาย
ไป
บอกให้ฉันหิวโอ้ยหิวสูงจังเว้ย
ไม่รู้ว่าร้องได้อย่างไร
ไปไปไปเอาดาบไปด้วย เย้ย โยกโยกโยกไว้โยกโยกโยกปล่อยให้มันให้มันหลุดโลกเอ้าโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโยกโยกโยกเอาโยกเข้าไปให้มันหลุดโลก
เฮ้ย
นี่
จะน่าเกลียดไหมเนี่ย
พวกแกมีอารมณ์ร่วมกับพวกข้าขนาดนี้เลย
หัวหน้าคณะทำตาทำเรียนแบบผมต้องต้องทำให้เหมือนหัวหน้าคณะ
ไม่ต้องมากคุณเป็นพระเอกครับปล่อยผมบ้าคนเดียวพอแล้ว
อ๋อ
ผมโอ้
เป็น
ยโอ้ยผมเป็นตลกผมไม่รู้นะ
ไม่รู้
คุณเป็นพระเอกไม่ต้องมาตามตามผมมาก
ก็หัวหน้าคณะเป็นยังไงสังเกตไหมหัวหน้าคณะเนี่ยถ้าแต่งตัวแบบไหนลูกน้องก็ต้องแต่งตาม
เมื่อกี้เนี่ยรู้ไหม
ใช่
เมื่อกี้ถ้าเราเดินมาทางนี้ทีแรกนะ
ทำไมล่ะ
เราถูกรถชนแล้ว เมื่อกี้ข้าจะไปทางนี้เห็นรถมาก็ไปนู่นเลยนะ
สอนมันย้อนกลับหรือไงพี่
เออเออตรงนู้นมันจะออกมันไล่แล้ว
แล้วพี่ไอ้ยืนโยกเนี่ยต้องโยกเท่าพี่เลยหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวกันข้าทำอย่างนั้นโยกไว้เดี๋ยวมันจะของแท้ชาวสังฆทัศน์ของแท้ดูแต่งตัวไหมนั่น
อ๋อเขาโยกแบบนั้นเหรอพี่
โย
เออต้องโยกไว้
ก็เห็นพี่โยกแบบขนาดนั้นผมก็เอามั่งอะดิ
เออโยกโยกไว้โยกไว้
พี่
ไม่เอ้ยไม่ต้องย่อเท่าฉันนะ
อีกนิด
ผมไหว้ล่ะผมทำไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ย
อีกนิด
รู้ทำไม่ได้หรอก
นิดอีกนิด
คนเราถ้าเนื้อไม่เหี่ยวหนังไม่ยานย่อไม่ได้ขนาดนี้
อีกนิดนึง ถ้าถ้าอย่างเงี้ยของปลอมต้องของจริงต้องเตี้ยกว่านี้
ฮะ
ถ้าของจริงต้องเตี้ยกว่านี้
เอ๊ะ เอ๊ะผมจะบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โน่
เอาไว้ยังไงล่ะไอ้แก
คือ
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการ
นี่สำเนียง
พูดไม่ดีเดี๋ยวเตะผ่าหมากซะนี่
อ้าว ตากระผูดอย่างนี้เดี๋ยวก็เตะผ่าพลูซะเลย
เฮ้ยเขาพามากแล้วพาผู้หมายความว่าไง
ต้องก็มากับพลูอยู่ด้วยกันเฮ้ย
ไอ้โน่ไอ้โน่
อ๋อ
เฮ้ย แกมากับฉันแล้วแกมาขี้สงสัยฉันทำไมเนี่ย เออ
เอ้าก็ผมไม่รู้นี่ไอ้หมากกระพูเนี่ย
เออแทนที่เราจะหาคำตอบไปตอบทางโน้น
ก็
ดันมาสงสัยกันเองมาหาคำตอบตอบนี่ระแวงสองข้างเลยเหรอเนี่ย
ก็หมากก็หมากภูก็ภูอ่ะ
เออไม่ต้องสงสัย
พี่มีปูนอยู่ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยว
ปาก
ไอ้โน่ถามจริง
ตอบตรง
เอ็งอะ ลักษณะอย่างเงี้ยเป็นจริงหรือเป็นปลอม
เป็นปลอมๆเว้ย
ฮะ
เฮ้ยไม่ได้เป็นจริง
ของปลอมเราไม่เป็น
ใช่
เราเป็นของจริง
ถูกต้อง
ถามจริง
เออเนี่ย แล้วแกล่ะของปลอมแล้วของจริง
เดี๋ยว ฉันน่ะของปลอมกันเฮ้ย
วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงนิดนึง
เฮ้ยสงสัยจะบริษัทเดียวกับพวกเราเปล่าวะ
บริษัทอะไร
บริษัทไอ้พวกก๊อปออกมา
อ๋อไม่ใช่ของแท้
เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
เอ็งน่ะคนที่ไหน
อ๋อ ฉันน่ะคนปทุมอย่าซ่อม
ลุงอะอยู่ปทุมไม่เห็นเจอเลย
สวยแล้วกูเจอคนปทุมแล้วอ๋อ
เอ้า ถามเขาเราอยู่ที่ไหน
ผมยายแล้ว
ยายไปไหน
บางกะดี
ยอด
เมื่อวานไปบางกระดีไม่เห็นเจอเลย
อุ้ยอยู่บางกะดีด้วยโอ้ยผมยายแล้ว
ยายไปไหน
ยายไปโขกสำโรง
เมื่อเช้าไปโขกสำโรงไม่เห็นเจอเลย
อุ้ยจังไรอยู่ทั่วเลยโอ้ยผมยายแล้ว
ยายไปไหน
ยายไปติดคุก ดูสิมันจะตามไหม
เมื่อก่อนอัดรายการ ไปเล่นอ่อยตอกตำรวจจับไปติดคุกไม่เห็นเจอเลย
โอ้ ไอ้ลิเกบ้านนอกเล่นอ๋อยต๊อก โอ้โหบ้านนอกมีลิเกเนี่ยอ๋อยต๊อก อ๋อโอ้
ไม่เห็นเจอไง
ขนาดนี้ไปติดคุกมันยังตามไปติดคุก
พี่คนนี้ออกมาเลย
ไอ้บรรลัยใส่อ๋อฉันยายแล้ว
ยายไปไหน
ยายมายืนอยู่ตรงเนี้ย
เออดี ปะหน้าเองตามจริงเดี๋ยว
คอด
ยังไรชื่อ
เอ้ามันว่าอะไรวะ ยังไรชื่อ
ชื่ออะไร
ฮะ
เขาเขาพูด
มันบอกว่ายังไรชื่อ
ก็ยังไรชื่อก็หมายความว่าเขาพูดกลับกัน
อ๋อ
ก็ชื่ออะไรไง
อ๋ออะไรชื่อชื่ออะไรอ๋อคนคนสังฆทัตนครเนี่ยต้องผูกจับกัน
อ่าใช่ ถูกต้อง
อย่างจะไปไหนก็ ไหนไป
ใช่ใช่
อ๋อชื่ออะไรอะไรชื่อ
ใช่
กินข่าวข่าวกิน
เออ เฮ้ย
น่าเกลียด
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาคำหยาบเขาห้ามพูดเพราะฉะนั้น
เอง
ถอนเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับอิฟอัพเอาใหม่
เองนะยังไรชื่อ
อ๋ออ๋อเราถืออะไรเราจะไม่ได้ต่างกันมานะ
อ้าวยังไง
ไม่ได้ชื่อเหมือนกัน
อ๋อมะ ผมสร้างกระทัดจะเอ่ยคำว่ามะ
มา
มะ
มา
มะอ๋อมะอะไรอ๋อ โพมเองมีนามว่ามะขามเปียก หลอดหลอดแล้วแกมังเหอะ
น่าเกลียด
แกมังแกมัง
ไอ้โน ไอ้ลูกรอเองนะยังไรชื่อ
เอ่อข้ามีนามว่ามะเขือคืน
โอ้โห
มะเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เลยเป็นพระเอกเป็นมะคือคืนหวานหวานหน่อย เออหวานหวานหน่อย
เออ ถาวันวานก็มะแตงโม
ยัง
แตงโมมีมะที่ไหนแล้วจะบ้า
โอ้แล้วจะให้อะไรเล่า
โอ้
ไปในไปด้วยปะ
นี่เพื่อนฉันเดี๋ยวก่อนละแกละถืออะไรแกละถืออะไร
ฮะ คือ คือ
อะไรถืออะไรถือ
ถืออะไร ถืออะไร
คือ
อะไรถือ
มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโห
วู้ เฮ้ย
ฮะให้ครบ
ยังไรเราอ่ะ
จะอ้วนไง
ชื่อ
มาอะไร
มะเขือยาว
ไม่เชื่อ
ทำไม
ดูรูปร่างไม่น่าจะมะเครือยาว
จะทำอย่างไงดี
อย่างแกนะมะเครือพวงก็รู้แล้ว
ยังไรหรือ ลุงทามจริง
จริงเหรอ
อืม
ไอ้หนูสองคนจะไปไหนให้ปรุงไปด้วย
ว่าไง
เออ
บอกมันบอกมัน
เรียกไอ้นุ่มได้ไหมไอ้นูนะผม ใส่แยงใจ
ทำไม
สองคนเนี่ยไม่ใช่ไอ้นูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเองก็จะออกนครปฐมแล้วนะ สำเนียงจะไปนครปฐมแล้ว
ให้ปรุงไปด้วย
ลุง
ห้ามไป
เราจะไปธุระกันในเมืองสังฆทานนคร
ใช่
ลุงไปมันจะยุ่งยากลุงไม่ต้องไปแล้ว
สัญญาว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อน
หายไปไหม
แล้วแต่
มันเป็นพระเอกที่อัจฉริยะปรึกษาอะไรไม่ได้เลยมันยอมหมด
ให้ให้ลงไปด้วยให้ลงไปด้วย
เป็นคนเป็นคนที่ตามใจคน
ดีมากดีมากเดี๋ยวตอนจ่ายตังค์ละตามใจกูหมังนะ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ตกลงลุงไปได้แต่มีขอแม่ถ้าเพื่อนผมจะทำอะไรลุงห้ามเขาไปยุ่งห้ามไปแย่แซห้ามเขาไปปั่นป่วน
สัญญา
ตกลง โอเคงั้นตามมาโอ้ย
เอา
ตามมา
แล้วอย่างนี้จะไปกันได้เหรอ
ไปพวกเราไป
ไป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 
ไปทางนู้นดีกว่า
เอาอีกแล้วหาไปผิดทางแล้ว
แม่นาง เห็นแม่นางแล้วถูกใจเหลือเกินฉันเอง เดินกลับมายังเมืองไม่เห็นผู้หญิงคนไหนสวยเท่าเธอ
ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำออกไปให้พ้นนะ
ในเมื่อเธอเองเนี่ย ว่าฉันไม่รู้จัก ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะฉุดกระชากลากเธอเป็นเมียฉัน จะหนีไปไหนเธอต้องเป็นเมียฉันให้ได้
พี่เลียงผา ไปเร็วอย่าช้า
No.
เร็ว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 ไป
ห้ามยุ่งก็เข้าตามเข้าไป
ไม่ไปเหรอ เร็วเข้า
วันนี้เธอจะต้องเป็นเมียฉันให้ได้ จะหนีไปไหน
No. ฝากด้วย
มองเห็นของจะไม่อยู่ชา จะรีบฟ้า ที่เอามาดู อยากจะรู้ว่าอะไร ให้รู้แน่
นอน ฉันยืนเพ่งพิษไม่ผิดเพี้ยน ใช่แล้วเรียน สิ่งเก่า ใช่แน่แล้วเป็นของของเรา ให้นวลไว้ เมื่อคราวก่อนนั้น ดูเหรียญยังงาม ขึ้นเงา ให้ไว้เมื่อคราวแต่งงาน นวล
ในลุงบอกว่าจะไม่ยุ่งนี่เพื่อนผมเจอลุงมาแย่งเอาไปได้ยังไง
วันนี้ฉันอยู่ที่นี่แน่ ฉันให้ไว้ตอนที่ฉันแต่งงานกับนวลจันทร์ นี่มันเป็นของมีค่า หลานเอ๋ยอย่าหาว่ายุ่ง ที่ตามมา ไม้มุง ขอมารีบรุงเถิดปราณ ไม่ได้เอาไปค้า หรือว่าเอาไปขายแต่จะเอาไปให้ เจ้าของเขา เพราะเจ้าของเรียน กับเรา เคยอยู่ในเยา รวมยาน หัวมาถูกทิศ เร็วเธอ คืนนี้ต้องเจอ นวลจันทร์
ข้าขอคืน
นี่ให้ลุงอะ
ข้าขอคืน
ไอ้โน่เอามาลุงคอเถอะ
ลุงบอกว่าลุงจะไม่ยุ่งกับเพื่อนผมแต่นี่เพื่อนผมเจอก่อนลุงมาแย่งเอาไปต่อไปนี้ลุงห้ามตามพวกผมเอาไปนะถ้าตามไปผมลุม
เฮ้ยหยุด
อย่า อย่าใจอย่าใจร้อน
ไม่ต้องพูดพูดไทยเนี่ยอ่ะ
พูดไทยเลย
เออ
อย่าใจร้อนพี่
ทำไมอ่ะ
เราไม่ถามชื่อทำเสียงเขาซะก่อนเหรอว่าเขาเป็นใคร
มันแต่งตัวก็รู้แล้วมันเป็นชาวสังฆทัตนคร เอ็งจะแก้แค้นให้พวกเองไม่ใช่เหรอเอ็งจะให้มันจับตัวทำไม
แต่ผมเข้าใจแต่ผมต้องการจะฆ่าสังฆทัตแต่คนนี้ใช่สังฆทัตหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย
อ๋อ แส แสดงว่าเอ็งเนี่ยวางแผนไว้แล้ว
ผมเข้ามาแสดงกับพี่นี่แหละ
ในเอ็งกระซิบให้ข้าฟังนี่เอ็งจะเอายังไง เชียวหรือ
พี่รู้เข้าใจแล้วไหม
อ่ะงั้นยอมแก
ไอ้บุรุษหนุ่มทั้งสองคน มองลักษณะท่าทางของเจ้าทั้งสองแล้วไม่ใช่คนแถวนี้เป็นแน่เป็นคนแปลกหน้า
เราเข้าเมืองจะได้เจอสังฆทัต
ถ้าอย่างนั้นเราจะจับตัวเจ้าทั้งสองคนขึ้นเฝ้าองค์สังฆทัตให้องค์สังฆทัตเนี่ยตัดสินไป
ตกลง ไป
เอ้า
เฮ้ย
ผิดแล้ว
อย่าขยับนะ ไปเข้าเฝ้า
เฮ้ย กูจะเป็นคนจี้มึง เฮ้ย มานี่ กองอยู่ตรงนี้
โอ้โหพูดเป็นหนังยางเลยให้กอง
เดี๋ยวจะเข้าไปกราบทูลองค์สังฆทัต ห้ามซนห้ามเล่นอะไร
ถ้าไปนานมาไม่เห็นข้าจะมาว่าข้าหนีนะรถขยะเก็บไปก่อนเองอด
กองอยู่ตรงนี้ ขอเดชะ
พี่สงสาร
กะกะ
เอาใครแล้ว
กะอะไรมีอะไรกัน จะไปบอกอะไรเขา
จะมาทำอะไร
จะไปกราบทูลเขา
กราบทูลว่าอะไร
ว่าว่ามีคนแปลกหน้าสองคนมาหา
เอา แล้วคนแปลกหน้าจะไปบอกทำไมเอาคนที่เขารู้จักมาดิ
เออ
ไหนคนแปลกหน้าเห็นแต่คนหน้าแปลกๆ โอ้โหเหมือนซาลาเปา
อำนะอำนะโอ้ยเอ้าแล้วเกิดไปเอาเขามาเนี่ยเราไม่รู้เหรอเราไปรู้รู้จักหน้าไม่รู้จักใจ
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะ
อะไร
อย่าไปบอกอะไรเขาสิ
เอามึงจะเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะเป็นไร ซีเรียสอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
พี่ถามจริงเหรอเวลาที่เราออกมาทำไมเราต้องเจอสองคนนี้ นี่หลายครั้งแล้วหลายวันแล้วเนี่ย
หนึ่งคนกับหนึ่งตัวดีไหม
มันเป็นเวรกรรมของเรา ผัวเมียคู่นี้จะต้องปรึกษากันตลอด
ผัวเมียก็เหรอ
เป็นพี่เป็นน้องกัน
น้องจบได้แล้ว
เวลาหมดแล้วครับต้องมาติดตามต่อคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
หันซ้ายหันขวาหมดเวลาพอดีสวัสดีสวัสดีลาทีแล้วเจอกันถ้าอยากดูก็เปิดทรูวิชั่นอยากดูมันๆก็เจอกันช่องนี้สลามมานาก็ต้องขอลาทีพวกพ้องน้องพี่เปิดช่องนี้เจอกันเปิดทรูวิชั่นเจอกัน
สวัสดี